ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ก็มา พบพ้อกับช่องนครอุดรฟาร์มครับผม หลังจากที่บ่ได้ค่อยลงคลิปเด้อครับเด้อช่วงนี้ มี FC หลายท่านถามมาว่า เป็นหยังจังบ่ไปถ่าย ราคางัวราคาควายตลาดนัดศรีธาตุให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า ก็พอดีประจวบเหมาะกับช่วงนี้ก็ โรคโควิดครับ19ครับกำลัง แพร่ระบาดครับ ก็ บางนัดเขาเจ้าก็ปิดโตลง ก็รอให้สถานการณ์คลี่คลายก่อนครับตอนนี้ โรคกำลังระบาดก็บ่กล้าเสี่ยงเข้าไป ก็ เจ้าของช่องก็ยากนำครับช่วงนี้ กำลังเตรียมการนำควายเข้ามาเลี้ยงครับ กำลังเตรียมพื้นที่ครับนี่ก็ ช่วงนี้ก็ยากก็นี่ครับขุดบ่อ เตรียมบ่อให้ควายลงนอน ยากนำเตรียมสถานที่ครับ ทั้งเทิงจะเป็นคอกฟาง โซนเทิงขึ้นไปก็จะเป็นแปลงหญ้าครับ กำลังเตรียมพื้นที่นำก็เลย ยากๆแด่ช่วงนี้ก็ ถ้าสถานการณ์คลี่คลาย ก็สิได้ออกถ่ายนัดให้พี่น้อง FC ได้ชมคือเก่าล่ะครับ เอาสำหรับมื้อนี้เฮามาเบิ่ง ควายของ เจ้าของช่องไว้ก่อนครับนี่ครับ บรรยากาศยามเช้าจั่งซี้ก็ เอาควายออกมาเล็มหญ้าแต่เช้าครับนี่ ได้นำควายเข้ามา โคมแรกครับของเจ้าของช่องครับลองเลี้ยงเบิ่งครับนี่ เป็นแม่ลูก เป็นควายเกรดกลางๆครับ เอามาพัฒนาลองเบิ่งครับ ควายบ่ มันควายใหญ่ครับบ่แม่นสายใหญ่ปานใด นี่ครับ เพิ่งนำเข้ามาได้ 2-3 มื้อครับ เอาครับนี่ครับ เล็มหญ้าอ่อนๆครับนี่ลูกเขากำลังเกิดดีครับ หลังจากที่ ฝนตก พายุเข้าฤดูร้อนเข้าช่วง 2-3 มื้อให้หลังครับนี่ หญ้าก็เริ่มขึ้นครับเริ่มเขียวลูกเขาก็เกิดดีครับนี่ นี่ครับ อันนี้ลูกสาวเพิ่นนะครับนี่ ลูกสาวได้ เดือนนิดๆครับ กำลัง หัดกินหญ้านำแม่เพิ่น สำหรับลูกสาวเพิ่น ก็เป็นลูกของนี่ครับ แสงอาทิตย์ครับ ลูกแสงอาทิตย์ได้เดือนกว่าๆครับนี่ เนื้อหนังกำลังมาครับ แข้งขาเพิ่นกำลังมา นี่ครับบรรยากาศยามเช้าครับอยู่ทุ่งนา เอาสำหรับผู้ใดที่เขามา รับชม ช่องนครอุดรฟาร์มแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม มีคลิปดีๆสาระดีๆก็สิอัปเดต ลงให้พี่ให้น้องเบิ่งเรื่อยๆล่ะครับ แต่สำหรับ FC ตลาดนัด ก็ช่วงนี้ก็ ขอพักไว้ก่อนเด้อครับเด้อให้สถานการณ์คลี่คลายก่อน นี่ครับลูกสาวแสงอาทิตย์ แข้งขากำลังมาครับ นี่ละ กำลังหัดเล็มหญ้านำแม่เพิ่น เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ อย่าลืมกดติดตามช่องนครอุดรฟาร์มเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้ทำคลิปดีๆต่อๆไป ฝากติดตามน้องน้ำเพชรเด้อครับนี่ ลูกสาวแสงอาทิตย์ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ